สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง เครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติค่ะ โดยมีผู้จัดทำดังนี้ 1. ดิฉัน นางสาวธันยพร วงค์เครือสอนค่ะ
2. ดิฉันนางสาวดุลฤดีหนวดพรมค่ะ
และ 3 ดิฉันนางสาวกัลยาสาราจันทร์ค่ะ การให้น้ำแก่พืชคลุมดินชนิดต่างๆ ทั้งต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับ หากมีการดูแลที่ไม่ดีอาจทำให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาหรือตายได้ จึงต้องมีการดูแลเอาใจใส่ในหลาย ๆ ด้าน ทั้งการให้น้ำที่เหมาะสม กลุ่มพวกเราจึงได้คิดจัดทำโครงงานรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ที่ต้องการทำสวนหย่อม หรือทำการเกษตร วัตถุประสงค์การศึกษา 1. เพื่อศึกษา การทำงานระบบควบคุมอัตโนมัติ 2. เพื่อพัฒนาระบบควบคุมอัตโนมัติ และ 3. เพื่อประยุกต์ใช้ความรู้จากความรู้สู่การใช้งานจริง
วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะมี 1. ดินนะคะ ดินที่เราใช้จะเป็นดินร่วน แล้วก็จะมีขุยมะพร้าว แกลบ หินภูเขาไฟ ปุ๋ยคอกค่ะ 2. นะคะ จะเป็นถังที่มีขนาดพอดีกับต้นไม้ค่ะ 3. ท่อ PVC 4. บอร์ดคิดไบต์ 5. เซ็นเซอร์วัดความชื้น 6. รีเลย์โมดูล 5 โวลต์ 7. ปลั๊กไฟ 8. ปั๊มน้ำไดโว 220 โวลต์ค่ะ ขั้นตอนการทำงานนะคะ จะมี 5 ขั้นตอนคือ 1. เจาะตัวท่อให้มีขนาดพอดีกับตัวถัง 2. ทดลองต่อตัวท่อกับตัวถังเข้าด้วยกัน 3. ต่อวงจรคิดไบต์ 4. เขียนคำสั่งโปรแกรมลงบนคิดไบต์ 5. ทดสอบผลการทำงานค่ะ หลักการทำงานนะคะ จะเป็นการเขียนโปรแกรมอ่านค่าความชื้น ถ้าหากมีความชื้น เซ็นเซอร์วัดความชื้นจะนำความชื้นลงบนคิดไบต์และสั่งให้รีเลย์ปิดสวิตช์เพื่อให้ปั๊มน้ำหยุดทำงาน แต่ถ้าหากไม่มีความชื้น จะนำคำสั่งลงบนคิดไบต์และสั่งให้รีเลย์เปิดสวิตช์ให้ปั๊มน้ำทำงานและดูดน้ำขึ้นมาค่ะ
สรุปผลการดำเนินงานนะคะ จากการศึกษาการสร้างระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติในการทำโครงงานครั้งนี้ ผู้จัดทำได้ค้นคว้าเกี่ยวกับระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ พบว่าการทำงานของมันสามารถสั่งผ่านตัวเซ็นเซอร์วัดความชื้นในพื้นที่ต่างๆ หากพื้นที่นั้นมีความชื้นมาก ระบบจะไม่สั่งการทำงานค่ะ แต่ถ้าหากพื้นที่นั้นมีความชื้นน้อย ระบบจะสั่งการรดน้ำต้นไม้ค่ะ จากการทำโครงงานครั้งนี้พบว่าเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ สามารถใช้งานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ค่ะ และนอกจากนี้ คณะผู้จัดทำยังได้รับความรู้และประสบการณ์เป็นอย่างมากค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ